สวัสดีชาวซาพิงฮุก มา <laughs> พบกับรีวิวแท็บเล็ตตัวนี้เรียกว่าใกล้เคียงคำว่า perfect มากที่สุดสำหรับราคานี้ครับ ตอนแรกครับตามเครื่องส่งมาเฉยๆมาก
เฉย
เฉยๆจริงๆ อันนี้ต้องบอกตามความรู้สึกคือถ้าใครติดตามรีวิวเราตัวที่เรารีวิวขายของของร้านเราเองเนี่ยจะรู้ว่าอันไหนกากเราจะพูดว่าห่วยหรือกากไปเลย
พอเล่น อ่า
เพราะว่าเราไม่อยากให้เขาเข้ามาด่าเรานะครับ ดีจริงๆ ต้องพูดคำเดียวว่าดีจริง
คือ ถือว่า rate ราคาเนี้ยคุ้มมาก
ๆคุ้มที่สุดละผมว่า
อ่า
นะมันอาจจะมันอาจจะมีตัวอื่นแต่เรานึกไม่ถึงมาเนาะ
มี แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเด็ดบอกเลยว่าเด็ด
เด็ดมากบอกเลยว่าเด็ด Cube T แปด Plus ครับนะไม่หนัก
อยู่กลางๆถือมือเดียวได้
ครับกลางๆไม่หนัก ผมว่าเบาอ่ะ
อืมถือมือเดียวได้
หรือว่าหรือว่าผมมือหนักวะมันเบาอ่ะน้ำหนักมันมันไม่หนักมากนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นแผ่นอลูมิเนียม
หรูหรา
ครับเนี่ยฮะปุ่มเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะไม่ได้ทำหรูหราอะไรมากราคานี้คุณนะสเปคให้มาขนาดนี้แล้วก็คุณภาพคับแก้วเลนส์กล้องแล้วก็ตัวของแฟลชด้วยมีแฟลชด้วยนะครับกล้อง
มีแฟลชด้วย
auto focus นะครับแล้วก็ในเรื่องของการนี่ฮะซิม standard ซิมหนึ่ง สี่จี ซิมสองก็ใช้ได้แต่ตอนนี้ไม่มี สี่จี ลองเราก็เลยลองใช้ สามจี แทน
อ่าสามจีได้
นะครับก็ สรุปว่าซิมสองก็ใช้ได้อีก สามจี ก็ใช้ได้อีกแล้วก็เพิ่ม Micro SD card นะครับงานประกอบเป็นไงครับคุณตั้ม
แน่นครับเปี้ย
คุณไม่ต้องกลัวครับ Cube เนี่ยงานประกอบเขาดีมากครับแต่มันน่าจะมีบางตัวมีแบบรอยตำหนงตำหนิคือมันเป็นธรรมดาของอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วไม่ว่าคุณจะซื้อเครื่อง
ผลิต
สองหมื่น กว่าบาทคุณไปดูได้เลยตามกลุ่มงานประกอบอย่างที่บอกครับบางตัวของ Cube เนี่ยใช้โรงงาน Foxconn ด้วยซ้ำนะฮะ Cube เนี่ยเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของจีนเลยในการผลิตแท็บเล็ตแล้วก็อะไหล่นะฮะในการขายให้คนอื่นเขาจะเห็นว่าจอดำปืดๆนี่แสดงถึงว่าจอต้องดีแน่นอน
ครับ
นะฮะนอนแน่
จอเนี่ยเป็น Full เอช ดี ด้วย
Full เอช ดี ด้วยคมชัดนะฮะนี่ครับจะเป็นแผ่นตัวนี้เป็นเรื่องของลำโพงนะครับ ที แปด ก็จอสวยแล้วอันนี้ก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เพราะมันคมขึ้นจะเห็นว่าน้ำหนักมันเบานะครับเป็นโค้งๆอย่างเงี้ย
เล่น curve หน่อย
อืม curve curve ไม่หนักครับผมว่าไม่หนักอ่ะ
พอดีมือนี่อย่าลืมว่าแปดนิ้วนะครับแปดนิ้ว
ไม่หนักอ่ะเนี่ยดูดิดูผมจับดิไม่หนักเลยนี่แปดนิ้วนะฮะถ้าเกิดคุณเคยจับพวก iPad mini อะไรเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากกว่านี้อันนี้คือเบาลูกหลานถือเล่นก็ไม่ค่อยจะตกกันนี่คือเป็นข้อดีนะฮะก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนจอเสียตรงเสียตังค์นะครับเออเปิดหน้าจอกันมาเลยครับคุณตุ้มคุณตั้มสิครับอะไรหมดยังอะอ่ะสเปคโดยคร่าวๆของตัวนี้นะครับก็มาพร้อม
อ่า
ซี พี ยู เอ็ม ที เค แปดเจ็ดแปดสาม
อ่าเป็น octa core
เป็น octa core หกสิบสี่ บิตตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ
ตึงๆเลย
ตัวใหม่ล่าสุดเลยซึ่ง ซี พี ยู ตัวใหม่นี้นะครับมาพร้อม Android ห้าจุดหนึ่ง ทำให้การเล่นโซเชียลนั้นเร็วมากต้องบอกคำนี้ว่าเร็วมากคุณซื้อไปคุณจะไม่มีคำว่าหงุดหงิดนะฮะไม่มีคำว่าหงุดหงิดมันจะเร็วอะเร็วมากคุณลองเข้า Facebook ครับเห็นไหมฮะกดเป็นมากดเป็นมาครับปื๊ดเลยฮะเนี่ยครับปกติถ้าเกิดเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะกระตุกกระตุกตรงนี้นะมือถือผมอะเออใช่ไหมเวลาโหลดเนี่ยครับเร็วไหมล่ะปื๊ดปื๊ดปื๊ดยาวๆครับยาวๆข้อความคุณว่ากระตุกไหมครับ
อ่า มันไม่กระตุกครับ
เนี่ยครับมาครับข้อความ
อืม
เนี่ยฮะกระตุกไหมฮะทำงานได้เร็วมากครับที่สำคัญไปกว่านั้นฮะอยากเล่นแอปอื่นใช่ไหม
มี multi-window ครับ
ปั๊บกดจอเล็กอ่าา
นี่ทีเด็ดทีเด็ด
ทีเด็ดทีเด็ด อ่ะ กดปุ่มล่างนะครับ เอาขึ้นมาเล่นอะไรอ่ะ คิดเลขเหรอ พอดีขายของใน Facebook ได้ตังค์เยอะฮะ ก็เลยว่าต้องคิดเลขนิดนึงนะครับ อยากเล่นอะไรอีกครับ
เบราว์เซอร์ครับ
เบราว์เซอร์ครับ อ่า ย่อให้เล็ก
ปักหมุดได้ไหมปักหมุดได้ไหม
ถ้าเกิดว่าเราปักหมุดเนี่ย มันก็ยังอยู่ มันจะอยู่ข้างหน้า คือจะทำอะไรก็ตาม มันก็ยังอยู่ข้างหน้าตลอด
ใช่
สมมติว่าเราจะเล่น Facebook เนี่ย ให้มันจอใหญ่ เนี่ยครับ มันก็ยังอยู่ข้างหน้าเห็นไหมไอตัวที่ไม่ได้ปักหมุดก็จะหายนะ
อ่าเครื่องคิดเลขก็จะหายไป
ใช่ ไอตัวปักหมุดก็จะอยู่ข้างหน้าครับ มันก็ยังไม่หายไป อ่า คือ
สุด
slow life มาก
สุดอ่ะ
เจ๋งอะ แล้วเป็นไงครับ จากที่เราเปิดแอปหนักๆมาก็ยังเล่นได้คือแต่ถ้าเป็นแอปแบบพวกโซเชียลหรือว่าเครื่องคิดเลขปกติมันลื่นปกติ
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณใช้ทรัพยากรเยอะอย่างเช่นเล่นเกมเนี่ยเกมสามมิติมันจะกระตุกงึกๆคือตามที่คุณใช้
มันก็จะ อ่า
ถ้าคุณใช้เยอะปุ๊บเปิด สามสี่ หน้าต่างเนี่ยแล้วเล่นเกมด้วยกระตุกครับ อันนี้พูดตามตรงนะ
คือแรมให้
ตามกำลัง ซี พี ยู
แรมให้มาก็เยอะนะสองกิกเนี่ย
ใช่ มันจะมีวิดีโอเห็นไหมฮะยังลื่นนะลื่นเปิดเลยเห็นไหมฮะเว็บก็ยังอยู่
นี่เบราว์เซอร์ก็ยังอยู่
ใช่ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นเกมแล้วเปิดอะไรอีกแอปเป็นสี่แอปห้าแอปเนี่ยมันจะเริ่มแบบ Facebook มันจะงึกๆอะเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะแต่ถ้าแบบแอปพวกปกติเลยครับ
ตุก ใช้ทรัพยากรเยอะ
เนี่ยฮะ สบายครับ เอาอะไรอีกอะอ่ะดูรูป Facebook ผมไปไหนละอ่ะเดี๋ยวผมรูปปักปักหมุดรูปไว้ก่อน
คือปักหมุดเนี่ยปักหมุดได้หลายอันนะครับ
ปักหมุดได้หลายอันนะครับ ไม่ให้มันไม่ให้มันหายไปนะครับ ปักหมุดปักหมุดไว้ อ่ะปักหมุดรูปไว้นะฮะ เนี่ยมันก็ยังอยู่เห็นไหมที่ตัวปักหมุด อันนี้เราไม่ปักหมุดดีกว่า เอาออก เห็นไหมฮะมันก็จะออก Facebook เราไปไหน กดขึ้นมา เนี่ยครับ มันก็ยังลื่นอยู่เห็นไหม
จะเห็นว่าวิดีโอเนี่ยยัง preview อยู่
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวดูวิดีโอไปด้วยนะครับ
นะครับ preview ยัง
เล่น YouTube ไป เอ้ย เล่น Facebook ไปด้วย
ไงไง
จากที่เราเล่นมา ยิ่งเล่นยิ่งไม่อยากวาง คืออยากได้มากตอนนี้ จะซื้อแต่ไม่มีเงิน <laughs> ขอขายก่อนละกัน เออ จริงๆตั้มมันยังอยากได้เลย ตอนแรกได้เครื่องมาอย่างที่บอกธรรมดามาก
เฉยๆอะไรเนี่ย
พอเล่นปุ๊บ โอ้โห จอสวยมาก จอโคตรจอราคานี้มีรุ่นไหนที่จอสวยกว่านี้ไหม
อ่า Full HD ด้วย
มีรุ่นไหนที่จอสวยกว่านี้ไหมผมถามคุณตั้มอะ
ไม่มี
การันตีว่าไม่มี จอสวยที่สุดในราคางบนี้ฮะ แท็บเล็ตนะ
อ่า
คุณไปดูมาได้เลย สวยมาก และยิ่งไปกว่านั้นครับ เดี๋ยวจะปรับจอให้ดู การแสดงจอของ Cube เนี่ยเขาจะให้ตัวปรับจอมาเนี่ยครับ อันนี้เราปรับเป็นสีสันสดใสครับ เห็นไหมฮะ สีสันสดใส อ่า นี่เราปรับเป็นสีสันสดใสแล้วเราก็เร่งอ่า Dynamic Contrast ขึ้นมาครับ เพื่อให้สีดำมันแสดงดี เห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมฮะ
อ่าสีจะ drop ลงไปพอกดปุ๊บ
กดปุ๊บ อ่า
อ่า
สีจอสวยมากลำโพงเป็นไงดี
ดีครับ ดี
ดีครับในเกณฑ์ดีเลยอะแต่เสียงไม่ได้ดังมากนะครับต้องบอกไว้ก่อนเนี่ยประมาณนี้เลย
ครับ ถ้าเกิดใช้งานโดยทั่วไปเนี่ย
พอ
ได้
มันอยู่ในเกณฑ์ดีครับเสียงดังดีครับแต่ว่าไม่ได้ดังมากนะฮะ
เสียงก็โอเคเลยนะครับ คุณภาพที่ได้เนี่ยไม่ใช่แบบแหลมเปี้ยวเลยนะ
หน้าจอครับผ่านไปยาวๆอยู่หน้าจอสวยมากนะครับมาในทัศน์ห้าจุดไม่เพี้ยนสมบูรณ์แบบ
อ่า
นะครับลื่นปื๊ดยังไงต่อมีอะไรอีก
รูปทรงความไหลลื่นมันทัศน์
สิ่งหนึ่งครับคุณตั้มที่ผมชอบมากแล้วก็สำหรับวิถี slow life สำหรับบางคน
อ่า
ชอบเล่นเกมปลูกผักหรือเกมไพ่ป๊อกเด้งแล้วทิ้งไว้แล้วอยากไปเล่นดู YouTube อะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็ทำได้พร้อมกันเช่นกันนะฮะ
เพราะมีมี multi window
มันเป็น Windows เนี่ยเกม Castle Clash ผมเปิดไว้ถามว่า Facebook ยังลื่นลื่นไหมลื่นไหมฮะเอาลองปี๊ดเลยแสดงว่าเขาจัดการดีมากคือ ROM ทำให้มาดีมากนะครับแล้วก็
ด้วยแรมแรมที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ใช่ครับสองกิกก็เหลือเยอะนะเพราะว่ามันไม่ได้ใส่พวก bloatware หรือว่าตัวอะไรที่มันกินทรัพยากรใช่ใช่มันค่อนข้างจะเป็น
รำคาญรำคาญ
pure ที่แบบลื่นมากครับเนี่ย Android ห้าจุดหนึ่งอะคุณคุณก็เล่นเกมไปด้วยครับนะฮะเป็นไงดูคลิปวิดีโอด้วยเป็นไงละมึง <laughs> นะฮะเนี่ยครับ
ปิดกิจกรรม
อ่าเล่นไปด้วยครับก็สร้างฐานไปด้วยฮะเล่นไปด้วยเป็นไงคุณ
เดี๋ยวแฟนทักแชทมาเดี๋ยวไม่ได้ตอบ
ใช่ครับเดี๋ยวสำหรับใครที่มีปัญหาทะเลาะกับเมียบ่อยๆเอ้ยใครที่มีปัญหาทะเลาะกับแฟนบ่อยๆนะครับผม
เพราะว่าเล่นเกมไม่มีเวลาตอบแชท
ใช่ครับเล่นเกมครับนี่ฮะไม่มีเวลาตอบแฟนคลับอ่าไม่มีเวลาตอบเพื่อนๆทั้งหลายนะฮะเดี๋ยวจะโดนว่าเอาอ่าเล่นไปด้วยตอบไปด้วยได้แล้วนะครับนี่คือชอบมาก
อ่า นี้เราประทับใจ
คือคือมันมันผนวกเข้าด้วยกันหมดจอมันสวยลำโพงมันดีแล้วแบบมันมันตี Windows ได้
อืม
มันตี Windows เสร็จก็ feeling มันดีอ่ะเครื่องมันก็ลื่นอีกนะครับปิดไปทีนี้มาดูกล้องคุณตั้มปกติแล้วเราจะบอกเสมอว่าแท็บเล็ตเนี่ยมันจะกาก
ครับ กล้องของแท็บเล็ตเนี่ย อย่าไปหวัง
เรารีวิวกี่ตัวที่เราจำหน่ายไปเราก็จะบอกว่ามันกากมันห่วยไปหวังแต่ตัวนี้หวังได้ครับบอกเลยนี่พูดตามเนื้อผ้าตามความจริงนะครับผมกล้องหลังครับผมเป็น
อืม
auto focus มีแฟลชไหนคุณลองเอารูปมานะฮะเราจะบอกว่าปกติเนี่ยเราจะบอกว่ากล้องมันถ่ายสถานการณ์ได้อย่างเดียวแต่ตัวนี้ครับถ่ายขายของได้เลย
อ่า
ถ่ายขายของนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคือกล้องตัวนี้มัน บี เอส ไอ ด้วยถ่ายในตอนมืดเนี่ยสว่างเห็นรายละเอียดนะครับแล้วก็โฟกัสไวครับเห็นไหมฮะถ่ายปุ๊บเก็บ
ครับ
storage เครื่องนี้เร็วมากคุณตั้มเร็วมากนะตอนแรกผมว่าตั้มอวยเปล่าวะตั้มเปิดให้ดูครับ
เพราะว่าตอนที่ติดตั้งเกมเนี่ยคือมันไวมาก
ครับติดตั้งปุ๊บมันโหลดปุ๊บต่อเสร็จเลยนะครับตัวนี้เป็น Wi-Fi Dual Channel ด้วย สองจุดสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับก็ให้มาเต็มอ่ะแล้วก็เรื่องของ
อ่า
สี่จี เนี่ยใช้ได้เกือบทั่วโลกแต่ว่า สามจี บ้านเราใช้ได้
เก้าร้อย
เก้าร้อย กับ สองพันหนึ่ง สี่จี ตัวนี้เป็น หนึ่งพันแปดร้อย สองพันหนึ่ง อ่า
ซึ่งกำลังประมูลกันอยู่
ใช่แต่ สองพันหนึ่ง ใช้ได้อยู่แล้ว สี่จีนะครับผม
ครับผม ถ่ายรูปไหม
อ่ะ storage นะครับเดี๋ยวให้ดูขั้นรอนครับเร็วไหมฮะ <laughs> โคตรเร็วเลยดูครับปุ๊บ
โอ้โห
วับงบวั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 บ เนี่ยครับนี่กล้องหน้านะฮะนี่ครับกล้องหน้ารอไหมล่ะมึง <laughs> คือมันหวังผลได้อะเอาไว้วิดีโอคอลนี่สว่างไสวเลยนะฮะ
กล้องหลังก็
กล้องหลังดี
อืม
วิดีโอลื่นเป็นไงล่ะวิดีโอก็ลื่นด้วย
อึ้ง อึ้งฮะ อึ้ง
แต่คุณอย่าลืมว่าเซ็นเซอร์มันห้าล้านนะครับเซ็นเซอร์มันห้าล้านนะกล้องอ่ะ
คือมันมันก็เต็มสุดแค่ห้าล้าน
มันก็เต็มสุดแค่ห้าล้านคือความละเอียดมันแค่ห้าล้านก็คือ
ถ่ายวิวได้ Full เอช ดี
ใช่มันเต็มสุดห้าล้านปุ๊บแต่ว่าที่เรามาดูว่า detail แล้วก็รายละเอียดแสงสว่างการเก็บโดยรวมของภาพเป็นไงกล้องตัวนี้ใช้ได้มากผมถือว่าดีถ้าในแท็บเรทเรทเนี้ยคุณว่ามีตัวไหนสู้ได้มั่ง
ผมว่าไม่มี คือแท็บเล็ตเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย กล้องเนี่ยจะ
กล้องมันจะห่วยนอกจากตัวเป็นหมื่นขึ้นไปผมให้เท่าแท็บผมให้เกินราคาไปประมาณ
ใช่
สองสามพันอะ
อ่ะ
กล้องอะ
คือกล้องมันดีจริงๆ
คือถ้าเกิดคุณเอาราคานี้ซื้อแท็บแบรนด์อื่น
กล้องเนี่ยไม่ได้ขนาดนี้
ใช่ถ้าเทียบนะผมว่ากล้องตัวเนี้ยเอาเป็นงานเป็นการได้อะกล้องหลังแล้วเดี๋ยวดูผมถ่ายตอนมืดเดี๋ยวผมแทรกรูปให้ดูผมถ่ายรูปตอนมืดอะเมื่อกี้ผมไปถ่ายมาแยกกล้องหน้ากล้องหลังให้กูด้วยนะเนี่ยครับนี่ตอนมืดนะฮะดูดิ อ่ะดูตอนมืดฮะอันนี้ตอนมืดนะถ่ายเครื่องยนต์มันกล้องมันเป็น บี เอช ไอ ไงถ่ายในที่มืดก็ยังเห็นคือกล้องดีด้วยถ่ายวิดีโอก็ลื่นด้วยทีนี้เดี๋ยวมาดูวิดีโอเดี๋ยวเรามี part วิดีโอให้แล้วกันนะว่ามันลื่นแค่ไหนเดี๋ยวแทรกให้อีกทีนึงกล้องหน้ากล้องหน้าสองล้านครับอย่าไปหวังอะไรมาก
เอาไว้วิดีโอคอล
ใช่แต่ทีนี้มันเก็บแสงสว่างได้ดีครับแต่มันจะไม่ค่อยชัดตอนเนี่ยแต่เก็บแสงสว่างดีนะพอเจอแสงเยอะๆเข้าหน้าเลนส์ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่แล้ว
ซึ่งมันเป็นปกติครับของเซ็นเซอร์เล็กๆนะครับแต่ถ้าเกิดถ่ายตอนเช้าอย่างที่เราโชว์รูปไป
ครับ
คือมันไม่มีใครเอาไฟมาเปิดแล้วถ่ายอย่างนี้หรอกเว้ย <laughs> อันนี้อันนี้คือมันมันทำให้ดูไงเออถ้าถ่ายปกติเห็นไหมฮะมันก็โอเคอ่ะ
มันก็รอเราเอาการ
วิดีโอคอลเนี่ยดีเพราะว่ามันเก็บแสงสว่างได้ดีครับ
อืม
อืมนี้มัน test เรื่องของอะไรวิดีโอกล้องหน้ากล้องหน้าเป็นไงครับคุณตั้ม
ลื่นครับ
ลื่นปี๊ด
frame rate นี่ลื่นมาก
ลื่นมากครับเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแท็บห้าพันตอนแรกเราบอกแล้วว่าเราธรรมดาแต่พอเล่นชอบมากครับตอนนี้ชอบจริง
เฮ้ย มี multi-window
พูดแล้วเนี่ยใช่
กล้องโหด จอสวย สี่จี
ยิ่งเรารีวิวของที่เรานี่เองเรายิ่งไม่กล้าเพราะอะไรรู้ปะมันจะโดนด่า
ใช่ ถ้าเกิดมันไม่ดีจริงมันโดนด่าแน่นอนครับ
ใช่มันจะโดนด่าครับจริงๆแต่อันนี้คือแบบชอบจริงๆนี่คือชอบเอางี้ดีกว่าเหมือนเหมือน
เราพูดงี้
เอช ไอ แปด อะ
เราไม่อยากขาย
สเปคเทพแล้วแบบจอเทพอย่างนั้นเราก็บอกตามตรงว่ามันเทพตัวไหนบอกลำโพงมันกากมันห่วยไม่ดังก็ตามนั้นฮะ
ครับ
ใครที่เคยโทรมาคุยเขาจะรู้ดีว่าผมตรงแค่ไหนไงต่อทีนี้มาดูในเรื่องของ
เอ่อ
Phone Tester กล้องเสร็จ
เดี๋ยวไปแยก part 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 รูปจากกล้องใช่ปะอ่ะ phone test
มาดู Phone Test ครับตัวนี้ข้อพิจารณาของมันเลยมันจะแบ่ง partition ให้ลงแอป สองจุดเก้าหนึ่ง จิกนะครับ
แต่ว่าย้ายย้ายแอปเนี่ย
ย้าย Data ไปตัว ยู เอส บี ได้คือย้ายไปพื้นที่ที่มันแบ่ง
ก็คือ ครับ
อีกทีนึง
แล้วก็ใส่ เอส ดี card เพิ่มได้
ดูว่ามันเร็วแค่ไหนผมกดปุ๊บปุ๊บอยู่เนี่ยที่เก็บข้อมูลครับเห็นไหมเนี่ยครับ สองจุดเก้าหนึ่ง กิกแล้วก็ที่ย้ายไปได้ แปดจุดเก้า ลงเกมได้ประมาณ ห้าหกเกม เกมแบบปานกลางนะแต่ให้เกม
ครับ
size mini นี่โอ้ลงไปเถอะสิบยี่สิบนะ size mini นะ แต่ถ้าเป็นเกมใหญ่ๆก็ประมาณ สามสี่ เกม
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเก็บรูปเก็บหนังเนี่ย ใส่ เอส ดี card เพิ่มได้สูงสุด สามสิบสอง กิก
ครับ
ครับ เราก็ใส่ไปครบไปเลย
ก็ประมาณเนี้ยฮะ แรมตัวนี้เป็นสองกิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สาม นะฮะ แล้วก็อ่า ซี พี ยู รันอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิกเป็นตัวใหม่ล่าสุดแปด
ครับแปดคอ
core นะครับ ที แปด Plus อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วย
ครับ โอ้ยเป็น ห้าจุดหนึ่ง Lollipop
ห้าจุดหนึ่งซึ่งมันจะลื่นมากอย่างที่เห็นนะครับปืดปาสโป๊กดากันเลยทีเดียว
ก็สกรีนเนี่ย เอ่อ ครับ ก็ประมาณนี้
ดูเร็วมาก โอ้โห เร็วแบบปี๊ดนะฮะ โอ้ หยุดก่อน ไม่ใช่
<laughs>
ไปครับ ไป ไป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  มันเหมาะกับการเล่นโซเชียลอ่านหนังสือ แล้วก็มัลติมีเดียทุกอย่างเหมาะมาก
เหมาะ
ดูหนังเป็นไงคุณตั้ม
สุด
สุดติ่ง
คือจอสวยมากครับ จอสวยจริงๆ แล้วภาพเนี่ยคมกริบเลย
อ่ะ ให้ดูภาพ อย่างคมอ่ะ ดูสีดำกัน
ให้ดูอย่างนี้ให้ดู
ให้ดูเต็มเต็มจอ อ่ะ ดูเราเอียงจอขนาดนี้ฮะ อ่ะ ภาพตัวอ่านกเห็นไหมฮะ โอ้โห ดูครับ
การแสดงสี
อ่ะใกล้ๆครับ ใกล้ๆครับ เดี๋ยวจะ
การแสดงสีนี่แบบ อื้อหือ
ปี๊ดปี๊ดนะฮะ ปี๊ดปี๊ด
เป็นไงครับ
เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ
ฟังเสียงจากลำโพงด้วยนะครับ
อืม เสียงดีครับ
เสียงเนี่ยมิติดีมาก
ใช่ แต่มันอย่างที่ผมบอกอะ มันน่าจะดังกว่านี้ แต่มันก็ดังแล้วนะ
คือเนี่ย
แต่คือผมเป็นคนที่แบบ ผมวางมาตรฐานไว้สำหรับคนที่จะซื้อไปสูงก่อนไง เพราะเดี๋ยวเขาจะมาทำไมลำโพง
อ่า
อ่ะ เอาเป็นว่ามันน่าจะดังกว่านี้ฮะ
แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยลำโพงเนี่ยพอแล้วนะครับ
พอแล้ว
เท่านี้ก็ถือว่าดังแล้วสำหรับผม
ดูการแสดงครับ
สีดำนะครับ จะดูสีดำเนี่ยดำแบบ
นี่เป็น teaser ของ เอ็ม ที เค โฆษณา ซี พี ยู นั่นเองนะครับ
ลองวาง
เสียงก็ยัง
ได้ยินเพราะว่าอะไร
ได้ยิน
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น curve นะครับ เห็นไหมครับ พอวางเนี่ยมันก็จะเล็ดลอดออกมานิดนึง
ใช่
คือมันไม่ได้แบบปิดไปโดยสมบูรณ์นะครับ มันจะมีเล็ดลอดออกมาหน่อย
พูดแล้วก็หาว่าอวย
เอาอย่างที่เห็นแล้วกัน
อย่างที่เห็นแล้วกัน
อย่างที่เห็นแล้วกันครับ
คือถ้าอันไหนมันกากเราต้องบอกว่ากาก ถ้าหลายคนติดตามนะ กล้องกากไม่หวังผล เราก็จะบอกว่าไม่หวังผล
อืม
หวังผลไม่ได้ อย่าไปคาดหวัง ก็จะบอกตามนั้นนะฮะ ลำโพงเสียง แต่ตอนนี้อย่างที่บอกไปตามเนื้อผ้าครับ
ครับ
เราเล่นเราก็ยังชอบ มันมีเหตุผลในการตั้งราคาจริงๆ เป็นแท็บ
ที่ถือว่าคุ้มเลยแหละ
คุ้มครับ ซื้อไปนี่ยังอยากได้เลย ดูรูปสิครับ รอไหมล่ะฮะ นี่กล้องหน้านะครับผม
กล้องหลัง
นี่กล้องหลัง นี่กล้องหลังครับ กล้องหลังนะฮะ โฟกัสเร็วด้วย ตอนเลทเร็วปิดเลย จี พี เอส test ครับ
นี่ในบ้านนะครับ ในบ้าน
ในบ้านครับ
โอ้โห ไงอะครับ
นี่ไงฮะ แรง
ประมาณสี่วิ
ครับ แรง
มีติดของจีนมา
ตัวนี้จะมีเบยดูด้วยนะครับ
เป็น จี พี เอส แล้วก็เบยดู
ครับ ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีน
ไม่มีเข็มทิศนะครับ
ไม่มีเข็มทิศนะครับผม เนี่ยครับ ก็อย่างที่เห็นอาจจะมีกรรัดมาให้ครับ แต่อเมริกาก็พอแล้วนะครับ เพราะมันจับเร็ว ใช้งานทำเอาการเอางานได้นะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดเรารีวิวหลายๆตัวมาเนี่ย ถ้า จี พี เอส มันช้าคือมันจับช้าหรือตัวไหนที่ผมบอกว่ามันจับไม่ได้
อ่า จำไม่ได้เลย
ก็คือจับไม่ได้ คือผมจะพูดตามนั้น มันต้องไปจับข้างนอกหรือยังไงผมก็จะบอก แต่นี่คือในห้อง
ก็ขึ้น
ก็ขึ้น ก็โอเค อยู่ในเกณฑ์ดีครับ
เทสกับแม อา
Google Map นำทางนำได้ครับ แต่ถ้าขึ้นรถเมล์กรุงเทพ
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องไปถามคนแถวนั้น มันไม่มีเข็มทิศ
ว่าว่าไปฝั่งไหนเทส
ใช่
จี พี เอส นอกสถานที่กัน เดี๋ยวจะ ลองแตะที่ไหนสักที่หนึ่งให้มันให้มันนำทางให้นะครับ ส้มตำน้ำโจ๊ก รู้ที่ไหน
มีหรือเปล่า
ครับโอเคกด ปึก ตอนนี้แชร์เน็ตอยู่นะครับเพราะเน็ต สามจี เราหมด
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขสองสี่อีก
ติดเลย
ติดเลย
สองกิโลเมตร
ถือว่า จี พี เอส นี่ดีมากแค่นั้นแหละฮะ
แจมแม่ ครับนี่คือ
แล้วดูด้วยว่าเคลื่อนเคลื่อนไปตามไหมเคลื่อนไหม
เคลื่อนครับเคลื่อนถึงมัน
เคลื่อนโอคือจะดูว่า จี พี เอส ดีไม่ดีเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันเป็นเน็ตจาก hotspot นะ
ฮอตพอต
อ่า hotspot นะฮะ นะฮะก็ ถ้าเรากด search แล้วนำทางปุ๊บเนี่ยถ้ามันติดเลยแสดงว่ามันเร็ว จี พี เอส
ใช่
ครับ
คือมันเร็วจริงๆครับก็อย่างที่เห็นครับอย่างที่เห็น
มันจับได้เร็วแล้วมันก็นำทางได้เลย
ไม่ต้องการคำอวยใดๆทั้งสิ้น
นะฮะตามเนื้อผ้า นั่นแหละครับท่านผู้ชม
โอเค
เจอกัน จี พี เอส เป็นไงครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมอาจจะไม่ได้แรงแบบปลุกเด้งขึ้นมาครับแต่ถ้าใน
ครับ
rate นี้ครับแท็บเล็ตครับดีครับถือว่าดีมาก Antutu Tester ครับผมเดี๋ยวดูเซนเซอร์ก่อน
เซนเซอร์เนี่ยให้มาเกือบครบนะครับ
เกือบครบครับเกือบครบนะมันจะมี
ขาดขาดไปสองอันก็คือพวกเข็มทิศอะแหละแล้วก็วัดอุณหภูมิแค่นี้
ใช่ครับ ใช่ประมาณนั้นฮะเก็บ
ซึ่งไอ้วัดอุณหภูมิเนี่ยแทบจะไม่จำเป็น
พวกเซนเซอร์อะไรเนี่ยให้มาให้มา
เยอะนะ
ครบเยอะราคาครับตามราคาครับ Antutu Tester
คะแนนเนี่ยค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์เกณฑ์ใช้ได้เลยนะครับเรา test แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ถึง สี่หมื่น ประมาณนั้น
ประมาณนี้ฮะ สามหมื่นเก้าพัน ก็จะเห็นว่าคะแนน สาม ดี ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ซี พี ยู หมื่นสามพัน เล่นนี่แบบ
เล่นเล่นเกมหนักๆได้อะพูดงี้ดีกว่าครับเล่นเกมหนักๆได้
ครับ เร็วแต่โนวาครับพูดตามตรง
อันนี้โน กระตุกครับ
กระตุก
แต่เกมอื่นเนี่ยเล่นลื่นหมดนะครับเกมใหญ่ๆ
เลื่อนหมดเก
Modern Combat อะไรเนี่ย
เกมใหญ่ๆเลื่อนเรา test ละแต่เป็นที่โนวาเกมเดียวคือถ้าเกิดคุณไม่เล่นโนวาคุณซื้อได้เลยถ้าคุณเล่นโนวาคุณไปซื้อเครื่องอื่น
ครับ ครับ
นี่ตามตรงครับ
ครับ
อ่าโหลดเร็วมาก
คือ storage เขาดีจริงๆ
ใช่โหลดเร็วมากทำเป็นไงคุณโหลดเร็วแค่ไหน
คือติดตั้งเนี่ยโหลดมาแล้วติดตั้งเนี่ยแบบอุ้ย
อ่ะโหลดเกมเอาโหลดเกมเอาโหลดเกมเข้าเกมอ่ะ
โหลดเข้าเกมแป๊บเดียวครับคือเนี่ยมันยังบรรยายไม่เสร็จเลยเนี่ย
เนี่ยเสร็จละ
บรรยายยังไม่เสร็จเลยนะครับเข้าเกมแล้ว
มันโหลดมันโหลด ตอนไหนมันดีฮะ
อ่ะ
คือมันเล่นได้ครับแต่ไม่มีความสุขมันกระตุก กูรู้สึกหงุดหงิดมาก เป็นอะไรกับหกสิบสี่บิตไม่เข้าใจ ใครที่เอาไปเก่ง มอดเก่งอะไรก็นะฮะเขาพวกนั้นไม่กระตุกอยู่แล้วครับแต่หมายถึงว่าคนซื้อไปเล่นแบบแล้วจบ มันเป็นอะไรกับเกมนี้ฮะเอาเป็นว่าเกมนี้ไม่ไม่ไม่ประทับใจครับคือเครื่องนี้มันเล่นแล้วไม่ใช่ว่ามันกระตุกทุกเกมนะมันเป็นแค่เกมเดียว
ครับ
เกมนี้สนุกมากครับผม เออ เป็นเกมผจญภัยนะฮะ แล้วก็เป็นเกม สาม ดี ที่ลองเล่นแล้วรู้สึกชอบมากครับ สนุกครับ มัน ภาพมันก็สวยอะ คือมันดีอะ บล็อก หลบ ชาร์จ ฟันหน้ามัน ตาย สนุกมากฮะ คือ เล่นกับแถบนี้หนุกจริง จอมใหญ่ ก็เป็นทำ quest ไปเรื่อยๆครับ ก็จะมี เนี่ยฮะ quest แผนที่ เกมมันทำดีมากครับ เกมนี้นะฮะ ลองโหลดกันมาเล่นดูนะครับ เกมนี้มันมากครับ Darknet Reborn ครับเกมแบบมันจะเล่นออนไลน์ได้แล้วก็ฆ่ากันอ่ะเป็น
ก็เล่นได้ไม่มีปัญหาครับ สบายอยู่แล้วครับ
เป็นกระดาน พี วี พี อ่ะ สุดยอด ถือว่า อืม เสียหน้าแม่ง ยิงทำไม ยิงทำไม ยิง บอก มือปืนเลยไง แทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ โคตรมันบอกให้ อืม กระแทกชาร์จ ออกนินจา นี่ไง รู้จักสปาร์ตันหรือเปล่า ฮะ กระแทกมันเข้าไป หมุนหมุนหมุน เอาโยนระเบิดไปแล้ว ตายห่าหมดครับ
หลังจาก
เอาละฮะ
หลังจากเล่นเกมเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไงร้อนไหม
ไม่ร้อน
บอกเลยว่า
อย่างมากก็อุ่น ตั้งแต่เราได้เครื่องมานะ เราโหลดแอปแบบแหลกเลย โหลดเสร็จปุ๊บ
อืม
test multi window สามสี่หน้าจอ คือเล่นประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงครับ เสียบชาร์จด้วย เล่นเกมด้วย ยังไม่อุ่นยังไม่ร้อนเลย
ประมาณ
อุ่นนิดเดียว อันนี้ตามที่เราใช้นะ
อืม อันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าที่ตอนเนี้ย
แต่ที่ที่จับอ่ะ มันไม่ มันไม่ร้อนเลย
ใช่มันไม่รู้สึกได้เลยว่าร้อนมันแค่อุ่นๆนิดหน่อย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าจากการจัดการความร้อนเนี่ยดี
ครับ
นะครับ
สรุป
ข้อดีก่อน
จอสวยมาก สเปคคุ้มค่ากับเงินมาก รองรับ สี่จี ครับ สองซิมด้วย ใส่ Micro SD card ได้อีกนะฮะ
มี multi-window ด้วยอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ลำโพงก็โอเคเลย กล้องก็สวย
นี่มันดีจะหมดแล้วเนี่ย
ก็ผมบอกแล้วว่ามันเกือบ perfect อ่ะ
คือโดยรวมเนี่ยดีมาก
คือคุณต้องเทียบกับราคา ห้าพัน ห้าพัน นะ ห้าพัน นิดๆนะ
อ่า
ไม่ใช่ไปเทียบตัวเรา iPad ไม่ใช่นะ คือเทียบราคาเนี้ย ผมว่าเกือบจะ perfect เฟิร์มแวร์เร็วมาก ซอฟต์แวร์ลื่นมาก ผมแทบจะไม่หงุดหงิด คือไม่หงุดหงิดเลยตั้งแต่เล่นมาไม่หงุดหงิดเลยนะครับ เพราะว่ามันได้มาพร้อม ห้าจุดหนึ่ง ด้วยเวอร์ชันใหม่
แล้วก็สเปคที่ที่ค่อนข้างที่จะ
คุ้มค่า คุ้มค่ามากกับ
แปด core แรมสองจอ
แรมสองรอมสิบหก
Full เอช ดี ครบแล้วแค่นี้ก็
การบริโภคแบตครับ อยู่ในระดับกลางๆ
ไม่ได้อึดแบบ
ไม่ได้อึดครับ ไม่ได้อึด แต่เอาไปตอนแรกคือคุณต้องคุณต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ ชาร์จสักประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์ แบตมันก็จะอึดขึ้นนะครับผม
ให้แบบมันอยู่ตัวหน่อย
ใช่ ก็ข้อพิจารณาครับ
การรองรับสั่น
คลื่นคลื่น สามจี มันจะเป็นแค่ เก้าร้อย สองพัน ก็ตามภาษาแท็บจีนอยู่แล้ว แล้วก็ลำโพงว่าจะดังเหมือนแต่ตั้มบอกว่าพอดีแล้ว
สำหรับผมเนี่ยแค่นี้ได้เลยอ่ะ
อันนี้มันแล้วแต่คนนะ แต่ผมบอกว่ามันน่าจะดังกว่านี้
ครับ แต่ว่าลำโพงเนี่ยดีนะเสียง
ใช่เสียงมันมีมิติ แล้วก็เรื่องของกล้องหน้าความละเอียด
น้อยไปนิดนึง
น้อยไปนิดนึง
แล้วก็แบ่ง partition ด้วย
เรื่อง partition ผมไม่ซีเรียสอะมันลงแอปได้เยอะอยู่แล้ว เท่าที่ผมก็อย่างที่เห็นฮะ
อืม
ผมลงแอปแบบก็เล่นปกติของผมอะแล้วก็เกมที่เอามา test ให้ดูแหละ
เกมเอามา test ก็เกมเกมไฟล์ใหญ่นะครับเกมไฟล์เป็นกิกเลย
ใช่ คือจริงๆมันมีมันมีซอฟต์แวร์ให้แฟลชเหมือนกันให้ทลาย partition ทิ้งคือรวมหรือว่าแบ่งให้มันมากกว่านี้
อืม
แต่ว่าทีเนี้ยพอเราทำเสร็จปุ๊บ พี่ๆที่ซื้อไปอ่ะก็จะอัพ โอ ที เอ ไม่ได้ครับ ก็ต้องมาแฟลชกับ ROM ศูนย์อีก
แฟลชกลับอีก
มันก็ยุ่งยากคือคือไม่ต้องทำคือพี่ก็ลงแอปปกติ มันก็ผมว่ามันก็
คืออยู่ที่อยู่ที่การบริหารจัดการ
ผมว่าเหลือ
เท่าที่ติดตั้งเกมใหญ่ๆมาเรานี่เราไม่ได้แฟลชไม่ได้อะไรก็ถือว่าเหลือนะครับ
ใช่ ใช่ เราก็ย้ายไปที่เก็บข้อมันเป็นแท็บเล็ต ห้าพัน นิดๆที่เกือบจะ perfect เลย เกือบจะ perfect ครับ อย่าลืมนะ เพราะว่ามันแต่ละตัวมันจะมีข้อพิจารณาข้อด้อยของมัน แต่ตัวนี้ต้องชมจริงๆว่ามันดี พูดตามเนื้อผ้าฮะ ยังไงฝาก มีจำหน่ายแล้วครับตอนนี้ Lazada Lazada ร้านนู้นร้านนี้ครับ แต่ถ้าซื้อกับผมนะฮะ มันจะมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดครับ
อ่า
อ่า ลองมาถามดูว่าได้อะไรหรือยังไงบ้างนะยังไงฝาก Cube T แปด Plus นะครับ ตัว สี่จี ถ้าคุณจะหาแท็บ แปด นิ้วแบบเจ๋งๆสักตัวฮะ
ตัวนี้คือคำตอบเลย
ยังไงก็ไปละฮะ เพราะเราจะเดินทางกลับ
ไร